พูดอังกฤษไม่เก่ง ญี่ปุ่นก็ไม่เป็น พวกพี่กูจะรอโอใจจอเดมใจเย็นมึงมองกูว่ามึงมันแล้วมึงก็ไม่เคยจะไม่เห็น นี่ไงยินดีต้อนรับสู่การจัดทีมเชลซีในงบ4แสนล้านนั่นเองฮะ ID FIFA 4 Shop by Oat บริการรับซื้อและขาย ID FIFA Online 4ไม่ว่าจะเป็นทีมพร้อมเล่น M ล้วน ของใหม่อัปเดตตลอดปลอดภัยแน่นอนครับ แถมยังมีบริการดึงนักเตะหายาก บริการปั๊ม M และตอนนี้มีเว็บสำหรับซื้อขาย ID ใครสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างครับ น้องคนนี้นี่คุยบอกว่าขอ4แสนล้านสไตล์พี่เลยครับ แต่ขอแบบว่าแปลกใหม่นิดนึงคำว่าแปลกใหม่นิดนึงก็คืออาจจะไม่เป็นพวกอาซาเดอะบอยอะไรเงี้ย จะเป็นยังไงบ้างในงบ4แสนเดี๋ยวตามไปดูข้างในกันเลยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเส้นสนามกันด้วยแล้วกันครับ นี่วันนี้คือเรามีงบ4แสนเนี่ยเราจะจัดตามที่แบบว่า เพราะว่าล่าสุดที่เราจัดฟูลเชลซีไปเราจัดในงบประมาณ6แสนกว่าล้านนั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยเราก็ลดงบมาหน่อยเหลือแค่4แสนล้านเท่านั้นเองแล้วก็น้องเขาบอกว่าอยากได้ตัวที่มันแปลกใหม่หน่อยที่แบบว่าฟูลเชลซีที่พี่อาจจะยังไม่เคยเล่นนั่นเองนะครับในระบบไหนก็ได้แผนไหนก็ได้นั่นเองนะครับก็บอกน้องๆไว้ตรงนี้ก่อนละกันครับตอนนี้เนี่ยในช่องพี่เนี่ยรับอยู่2อย่างคือ1เลยสมมุติว่าน้องๆมีทีมอยู่แล้ว จัดแท็กติกได้นั่นเองหรือเราที่มี M ล้วนอยู่แล้วก็ได้เช่นกันก็ทักมาเลยที่เพจเส้นสนามนั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยเราก็เลือกมาเลยครับผม10ตำแหน่งแล้วก็อีกตัวหนึ่งคือเชฟเชนโก้คือน้องเขามีอยู่แล้วด้วยนั่นเองนะครับตัวแรกเราเลยเอนโซเฟร์นเดสปีใหม่ล่าสุดเป็นปี MFC Ambassador ด้วยนั่นเองครับเทียโก้ซิวาปีที่เพราะปีนี้เนี่ยพลังแฝงเยอะมากมีลูกผาดโผนแล้วก็มีเข้าปะทะมีซอเวิร์ฟด้วยนะครับสรุปนี้เป็นกองหลังจริงๆหรือเปล่าสามารถเล่นตำแหน่งกลางรับได้ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็กลางรับตัวนี้เป็นมาเกเรเล่นั่นเองนะครับโมเมดซาร่าเพราะคลิปที่แล้วเนี่ยเอ้าพี่ปีขวาไม่ใช่ซาร่าเอาวันนี้จัดให้แล้วกันครับโมเมดซาร่าครับแบ็กซ้ายมากอสอลองโซครับตรงกลางลุกนะครับมีแฟรงค์แลมพาร์ดที่จริงก็จะใช้กุลิตก็ได้เดอะบอลก็ได้เพราะเราเคยใช้ไปแล้วคลิปนี้เราเลยใช้แลมพาร์ดกันบ้างครับกองหลังโตโมริไรมเซอริงกวาลาโดและประตูก็เป็นทางเกียร์ป้าอาซิสบาลากานั่นเองครับก็จะเป็นไงเนี่ยเดี๋ยวจะพาไปซื้อแล้วเดี๋ยวตามไปดูว่าตอนจัดทีมเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไงกันบ้างครับ เอาละครับจัดเป็นที่เรียบร้อยโอ้โหเรียกได้ว่าเราต้องรอข้ามวันกันเลยเพราะนักเตะบางตัวนี่ไม่มีคนขายเลยนะครับตอนนี้ก็ครบเป็นที่เรียบร้อยสำหรับฟูลเชลซีในงบ4แสนล้านนั่นเองครับ ก็ประกอบไปด้วยตามนี้ครับเชฟเชนโก้เซอร์ริงคือเอาจริงๆเนี่ยมันมีหลายๆตัวมากเพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยคือตอนนี้ต้องบอกเลยว่าช่องเราเนี่ยคือคนฝากทำ meta ฝากทำเชลซีฝากทำมิลานคือเยอะมากๆก็เลยแบบอยากให้มันดูหลากหลายหน่อยละกันว่าเล่นตัวนั้นตัวนี้มันเป็นยังไงบ้างซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็ถือว่าเล่นได้ดีตามตำแหน่งของมันนั่นเองครับอย่างอะไรเซอร์ริงเนี่ยถามว่าจะไปเทียบกับอาซาได้ไหมก็ไม่ได้แต่ถ้าเทียบเรื่องความเร็วเซอร์ริงก็จะกินขาดประมาณนี้แล้วกองกลางเอ้ยพี่มันไม่ใช่เดอะบอยอะคลิปที่แล้วเราเคยใช้เดอะปีนี้เราเลยลองใช้เป็นแลมพาร์ดดูบ้างแล้วกันว่ามันจะยิงจะจ่ายเนี่ยเหมือนเควินเดอบรอยหรือเปล่าแล้วก็ตำแหน่งกลางรับเนี่ยเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยเอนโซเฟอร์เนปี FC Ambassador ยืนคู่กับธานามาเกเน่ที่เป็นกลางรับจริงๆนั่นเองแล้วก็กองหลังเนี่ยโตโมริกับทีโก้ซิวาหลายๆคนอาจจะไม่ค่อยได้ใช้คู่นี้สักเท่าไหร่เพราะส่วนมากจะไปใช้ลูดิเกอร์จะเป็นยังไงกับแผนนี้เนี่ยแล้วก็เชลซีเนี่ยจะได้ควบคุมบอลบวก3เปิดบอลบวก3แล้วก็แผนที่ใช้ก็เป็นแผน 4-2-3-1 ปกติเลยนั่นเองนะครับเดี๋ยวตามไปดูว่าเล่นแล้วจะเป็นยังไงกันบ้างครับเอาละครับแมตช์แรกครับแมตช์แรกของเชลซีในงบ4แสนล้านครับมา เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะเป็นเยี่ยงอะไรในแมตช์นี้ครับ กวาราโด เอ้ยแต่ความคล่องตัวนะกวาราโดคล่องตัวนะเป็นแบบบางๆอ่ะเนาะ ออกมาซ้ายที่มากอสอลองโซครับเซอริงครับ เอา low shot เลยโอ้โหแลมพาร์ดครับ โอ้โหพูดยังไม่ขาดครับแล้วประตูคือขาตายไปเลยคือแลมพาร์ดเติมขึ้นมายิงลูกนี้โอ้โห นะครับเดอะบอยอยู่ยากนะครับถ้าแลมพาร์ดเล่นอย่างนี้ครับโอ low shot เท้าซ้ายไปไม่เหลือเลยครับลูกนี้ ฝั่งนู้นยังไม่ได้ตั้งตัวแล้วมีช่องตรงกลางพอดีเลยนะครับเอาละกวาราโด โอ้โหคล่องตัวจัดครับกวาราโด ซาร่าเหมือนจะไม่ล้ำด้วยโอ้โหแต่ลูกนี้ส่งไม่ค่อยได้เปรียบเท่าไหร่ครับอลองโซ มาเกเรเล่ครับ มาเกเรเล่โอ้ย ลูกนี้ก็โอ้โห เกป้าอาซิสบาลาก้าโอ้โห เกปาอุ้ย เฮ้ยเกป้าใช้ได้นะครับเนี่ยเกป้า โอ้ลูกเมื่อกี้นึกว่าจะโดนเอนโซครับโดนตัดได้สวยครับเซอริงครับ เซอริงครับคืนก่อนครับ ไหลมาเลยครับมาที่โมเมนซาร่าติดเครื่องมาแล้วซาร่า low shot ลูกนี้สเตอร์ลิงก็ไม่เหลืออะไรครับโอ้โห แม่แล้วดูครับเกมสวนกลับพี่บอกแล้วว่าถ้าสมมติเป็นอาซาเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เร็วเท่านี้แต่ดีครับที่มันเป็นแบบว่าโมเมนซาร่าคู่กับไรมเซอร์ลิงคือเวลาออกริมเส้นนี่คือมันเร็วแน่นอนเลยครับโอ้โหสุดจัดโอ้โหแล้วกวาดาโดครับนี่กวาดาโดจริงอ่ะมันเล่นดีนะครับแต่แค่สมมติว่าถ้าจะเล่นเกมรับจริงๆเนี่ยอาจจะไม่ได้แข็งแกร่งเท่ารีเจมแต่ถามว่าเล่นได้ไหมเรื่องการคล่องตัวเนี่ยพี่ว่าเล่นได้เลยครับ โอ้โหแต่ว่าน่าจะ AI ค่อนข้างที่จะลงตัวกันเลยนะครับ AI โอ้โหแล้วเกป้าครับคือเวลาจัดทีมเนี่ยเราต้องดู AI นักเตะแต่ละคนว่ามันเข้ากันหรือเปล่ากว่าจะเจอทีมนี้ก็ใช้เวลานานเหมือนกันครับสับพี่ โอ้โหยังไงครับยังไงอลองโซ ปืบเสร็จเกป้าโอ้โหเกป้านี่ยืนตำแหน่งดีนะครับเนี่ย ไปเอนโซเฟอร์นันเดสครับเอนโซ วางบอลไปให้โมเมนซาร่าโอ้โหสายตาอันกว้างไกลครับ แล้วมีคนเข้ามาประกบครับ เฮ้ยจิ้ม เรียบร้อยเงี้ยโอ้โหซาร่าคือแบบความเร็วเขายังถือว่าใช้ได้นะแต่ก็อย่างที่บอกคือซาร่าเนี่ยเท้าซ้ายคือดีเสมอแต่เท้าขวาก็แนะนำว่าให้ส่งแบบอันนี้เอาละกันครับในเขียนโทษแล้วก็ 3-0 ไปเลยครับโอ้โหเอาเรื่องจัดนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกแหละครับคือมันก็อาจจะยากนิดนึง เกป้าโอ้โหดูดิ เฮ้ยนี่มัน super save ของเกป้าเลยนะเนี่ยเกป้า 22U เนี่ยเซอริงครับแลมพาร์ดขึ้นมาก่อนครับมาอีกทีครับเชฟเชนโก้มาเองครับ LN เชฟเชนโก้ยังไง เชฟเชนโก้ยังไงเชฟเชนโก้ยังได้อยู่ หมุนมาก่อนหนึ่งที หมุนมาหนึ่งทีโอ้โหเชฟเชนโก้ครับแม่ โอ้บังก่อนแล้วค่อยๆคืนครับ ฮึบไหลมาลูกนี้ มาเกเลเล่โอ้โหดูครับการเติมการทำเกมแนะนำว่ากลางรับอย่าวิ่งนะครับอย่ากดชิงบอลไม่งั้นมันจะขึ้นมาเยอะมากอันนี้คือปล่อยให้มันเล่นตามระบบของมันไปเลยนะครับโอ้โหแล้วลูกนี้คือแบบค่อยๆคึงจนเจอช่องนะครับแผนนี้อย่างที่บอกค่อยๆต่อบอลจนเจอช่องนะครับอย่าพยายามแบบอุ้ยส่งส่งส่งเน้นส่งเน้นส่งอะไรเงี้ยมันไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับค่อยๆต่อบอลไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบครับ เห็นนะรอปีกปุ๊บปีกวิ่งไม่ได้ก็เจาะกลางมาก่อนครับซ้ายวิ่งก็ค่อยๆเติมซ้ายมาที่อาลองโซแล้วก็แทงมาเลยครับเซอริงครับ เปิดมาลูกนี้โอ้โหกาจะให้ซาร่าครับกวาดาโดมงชงมาก่อนซาร่าคือที่แลมพาร์ด ล่างมีอลองโซครับอลองโซเอนโซเฟอร์นเดสครับ เอนโซค่อยๆคืนครับค่อยๆคืน ฮึบอึบอึบ ปึ๊บ โอ้โห มาอีกแล้วโอ้โหดูมาเกเลเล่ครับโอ้โห โอ้โหมาเกเลเล่อย่างเอาอะครับจาน โอ้โหดูมาเกเลเล่สักครู่สเตอร์ลิงครับเกือบไปครับลูกนี้ เอาละโตโมริครับบอลอยู่ที่โตโมริโตโมริโอ้โหดูมีความเร็วอยู่แล้วครับเรามาเอ้ยไม่ได้ครับไม่ได้ เชฟเชนโก้ เชฟเชนโก้ ครึ่งแรกก็กดไปเสียแรงไม่ได้ต่ำๆด้วยนะครับน้องคนนี้ เปิ่ม ไหลมาเอาซาร่า ตบกลับมาเชฟเชนโก้โอ้โห 5-0 เลยครับโอ้โหเป็นไงซาร่าเล่นเหมือนตัวจริงเลยนะแอสซิสต์ทั้งยิงทั้งจ่ายครับโอ้โหนอยเออร์บอกโอ้โหเหนื่อยเลยว่ะโดนลูกแบบนี้แล้วเชฟเชนโก้เป็นคนที่จบสกอร์คมอยู่แล้วในแดนหน้านั่นเองนะครับโอ้โห จึงก็ออกจากเกมไปเลยฮะจังหวะนี้ไปเจอแมตช์ที่2กันครับแมตช์ที่2ครับแมตช์ที่2ของเชลซี meta ครับงบ4แสนล้านครับเดี๋ยวมาดูว่าแมตช์เมื่อกี้นี่แบบถล่มมาหนักเลยแมตช์นี้จะถล่มอีกหรือเปล่ากับเซอร์ริงครับ เรามาที่เอนโซ ค่อยๆต่อบอลมาเห็นซาร่า ก็เรียบร้อยเลยครับ 1-0 ครับนาทีที่2เท่านั้นครับซาร่าโอ้โหอย่างที่บอกครับปั้นบอลแดนกลางถ้าปีกวิ่งเมื่อไหร่ให้รีบยกบอลนะครับถ้าไม่ยกบอลในบอลเลยปีกมันจะหยุดวิ่งไปโดยอัตโนนาโถนะครับ อย่าลืมนะอย่าลืมนะอลองโซวันนี้งานก็ไม่ค่อยชุกเท่าไหร่ครับอลองโซ โอ้โหกวาดาโดลูกนี้ยังไงยังไง ปัดโอ้โหเหมือนกันครับ ลุยดิอาสครับโอ้โหปั่นลูกนี้ ถือว่ายิงมุมเดียวกันเข้าไปเลยครับเอาละครับเราต้องค่อยๆ play safe ขึ้นหน่อยแล้วกันครับ เอาใจเย็นต้องเล่นใจเย็นๆเลยครับใจร้อนไม่ได้เลยครับจังหวะนี้ ไปครับมาที่มาเกเลเล่ตบเข้าในมาที่แลมพาร์ด โอ้โหข้างในแน่นไปหมดครับขึ้นไม่ได้เลย เอนโซ มาเกเล่ โอ้ย เอนโซ โอ้โห ขอลองสองนอกเขียโทษอลิซองไม่เหม่อครับลูกนี้ ไรมเซอริงครับเซอริงครับเซอริงครับ เซอร์ลิงเอนโซอีกทีนึงไม่ให้ ยังไม่ให้เอนโซ เซอร์ลิงครับ ตบมาลูกนี้โอ้โหก็จะตบให้เลยครับมันไม่ได้ครับลูกนี้มันง่ายไปหน่อยครับ โอ้โหเกป้ารับบอลสวยครับเล่นออกบอลเร็วเลยครับ เรามาเลยครับมาที่โมซาร่าคืนไปก่อนครับเล่นเกมสวนกลับอย่างนี้ ต้องเป็นเซอร์ลิงเท่านั้นซาร่าอีกทีนึง มาแล้ว เรียบร้อยครับ จังหวะ open play ครับโอ้โหแล้วซาร่าเข้าซ้ายคือถ้าเป็นตีนขวาเมื่อกี้อาจจะบอดได้นะครับ ซาร่าปาดเข้ามาแล้วเชฟเชนโก้ไม่เหลือแล้วครับลูกนี้ open play สวยงามครับเกมสวนกลับ มาเกเล่เจอซาร่าซาร่าล็อกกลับนี้โอเคสวยครับอลองโซ่ ปืบ โอ้โห ปึ๊บ ปั่นเลยแล้วกันโอ้โห เรียบร้อยโอเคโอ้โห แม่แฟรงค์แลมพาร์ดเอาซะแบบโอ้โห กดดันเลยนะลูกนี้ ดีบอลยังเป็นใจแล้วเชฟเชนโก้อยู่ตรงนั้นพอดีครับเชฟเชนโก้เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับทีมเชลซีก็เล่นไป2แมตช์เมื่อกี้ก็ทั้งเกมรุกเกมรับเนี่ยเราก็ได้เห็นอะไรต่างๆไปที่เรียบร้อยแล้วแต่พี่บอกเลยว่าเกป้าปีนี้เนี่ยถือว่าเหนียวใช้ได้ครับเกป้า 22U เนี่ยแล้วก็ทางแฟรงค์แลมพาร์ดกับเควินเดอบรอยเนี่ยอันนี้คือแบบบอกกันตรงๆเลยแล้วกันครับซึ่งมันจะคนละสไตล์กันถ้าใครเล่นแลมพาร์ดเนี่ยมันจะให้อารมณ์เหมือนกับเป็นตัว support แดนหน้าตัวจ่ายบอลอารมณ์เหมือนแฮร์รี่เคนยิงกงยิงไกลอะไรง่ายแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ใช้เดอะบอยเนี่ยมันจะเป็นคนเติมที่เยอะเหมือนกันก็เลยมันแบบว่ามันแล้วแต่คนถนัดนั่นเองนะครับส่วนตำแหน่งกลางรับเนี่ยเอนโซที่เป็น PFC เนี่ยคือส่วนตัวคือเราเคยเล่น 22U 22 NG บอกแปะอะไรเงี้ยพี่ว่าปีนี้เนี่ยเหมือนกับอัปเกรดขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งเลยนะครับสำหรับเอนโซวันเดสเรื่องการตัดบอลเรื่องการทำเกมเนี่ยพี่ว่าทำได้ดีนะครับแล้วก็ส่วนซาร่ากับเซอร์ริงเนี่ยก็ถือว่ามีความเร็วอยู่แล้วคือแผนนี้เนี่ยพี่บอกเลยว่าซ้ายขวามันมีความเร็วอยู่แล้วแนะนำว่าเล่นรับให้มันเหนียวแน่นแล้วเกมสวนกลับคุณจะได้เปรียบมากเพราะเวลาสวนกลับเนี่ยเซอร์ลิงซาร่าเชฟเชนโก้เป็นตัวที่วิ่งเร็วมากๆนั่นเองนะคุณผู้ชมครับก็ลองไปปรับลองไปจูนดูแล้วกันนะครับแล้วก็ใครที่มีทีมอยู่แล้วอยากฝากพี่จัดแท็กติกทักไปที่เพจเส้นสนามได้เลยหรือใครที่อยากให้ทำคลิปแบบไหนคลิปจัดทีมอะไรลองคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เดี๋ยวไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับดูจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเวลามีคลิปอัปเดตใหม่จะได้แจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนั่นเองครับแล้วก็คลิปเก่าๆใครที่ยังไม่ดูกันนี่เลยฮะอย่าลืมไปดูกันด้วยไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ